ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับท่านครับวันนี้ทางจังหวัดพะเยานะครับ โดยท่านอาคมวงศ์สว่างท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยานะครับได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านดร.ประพีเกิดเพิ่มพูนนะครับวันนี้ ท่านได้มาตรวจเยี่ยมนะครับตรวจราชการที่จังหวัดพะเยานะครับโดยทางจังหวัดพะเยาได้นำท่านมาตรวจราชการที่อำเภอจุนแห่งนี้นะครับจุดแรกที่ท่านมาตรวจราชการนะครับก็คือกลุ่มบ้านชาวนานะครับบ้านสักลอนะครับตำบลหงหิน อำเภอจุนนะครับซึ่งที่นี่เป็น ที่ตั้งของ กลุ่ม หนึ่งนะครับที่ผลิตข้าวก่ำ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพะเยาออกสู่ตลาดไป ทั่วประเทศนะครับนั่นก็คือกลุ่มบ้านชาวนานะครับ ที่นี่ผลิต ข้าวก่ำจังหวัดพะเยาที่มีชื่อเสียงอันลือชื่อนะครับแล้วก็ยังมีข้าวหอมนิลนะครับข้าวสามหยดนะครับผมว่า เราไปชม การตรวจเยี่ยมตรวจราชการนะครับของท่านดร.ประพีเกิดเพิ่มพูนนะครับในจุดนี้จุดแรกนะครับที่กลุ่ม บ้านชาวนานะครับบ้านสักหลอ อำเภอจุนจังหวัดพะเยาครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรีพิทักษ์ชนปิยวรรณหงษ์ รองประธานกลุ่มบ้านชาวนาข้าวก่ำพะเยาครับ ข้าวก่ำพะเยาเกิดขึ้นจากว่า เราได้ทราบข่าวทางหนังสือทางราชการที่ออกมาว่าข้าวก่ำ มีคุณค่าต่อสุขภาพและมีสารอาหาร เป็นข้าวที่สมควรแก่การอนุรักษ์ ซึ่งขณะนี้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว ทางกลุ่มบ้านชาวนาข้าวก่ำพะเยาเราจึง ไปแสวงหาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาปลูกเพื่อขยายพันธุ์และอนุรักษ์พันธุ์ไว้ครับ ต่อมาจึงได้ แนะนำส่งเสริมให้สมาชิกของกลุ่มข้าวก่ำพะเยาเรา นำไปปลูกและทำมาเป็นข้าวเศรษฐกิจครับ ซึ่งข้าวที่ทำเศรษฐกิจนี้มีข้าวก่ำหรือทางภาษากลางเรียกว่าข้าวเหนียวดำ แล้วก็มีข้าว หอมนิลซึ่งเป็นข้าวเจ้าสีดำครับทางภาคกลางที่บริโภคข้าวเหนียวไม่ได้จะทานข้าวหอมนิลแทนครับ และท่านทางภาคใต้จะมีข้าวสังหยดแต่ทางเหนือเรามีปลูกข้าวมันปูซึ่งสี ลักษณะคล้ายๆข้าวสังหยดครับ
ครับในกลุ่มของบ้านชาวนานะครับ ก็มีพื้นที่การปลูกข้าวก่ำนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็คือเป็นข้าวก่ำนะครับ ที่พร้อมที่จะสีแล้วก็นำมาบรรจุเป็น แบบแพ็กเกจจิ้งนะครับ ส่งออกตลาดนะครับ ที่นี่นะครับ กลุ่มชาวนามีพื้นที่การปลูกข้าวก่ำ แล้วก็ ที่นี่นะครับก็คือเป็น โรงสีข้าวนะครับข้าวก่ำแห่งนี้นะครับ ที่กลุ่มชาวนานี่นะครับ เป็นโรงสีที่ใหญ่โตพอสมควรนะครับ เมื่อสีแล้วก็จะบรรจุ กระสอบนะครับบรรจุถุงนะครับ แล้วก็จะทำการแพ็กเกจส่งออกตลาดนะครับ ไปชมด้านในดีกว่าครับ ครับนี่คือ ผลิตภัณฑ์ข้าว ซึ่งเรียกว่าข้าวมันปูนะครับ เป็นเม็ดข้าวสารนะครับ พร้อมที่จะบรรจุถุงแล้วก็ส่งออกจำหน่ายในท้องตลาดได้เลยนะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ ข้าวสารนะครับข้าวก่ำนะครับของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงนะฮะส่งออกขายทั่วประเทศนะครับ เป็นข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารนะครับก็อย่าลืมนะครับ ถ้าหากท่านสนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์ข้าวก่ำอันลือชื่อของจังหวัดพะเยานะครับ ที่บ้านสักลอตำบลหงหินแห่งนี้นะครับ ก็ยินดีพร้อมที่จะต้อนรับท่านทุกเมื่อนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็ท่านสามารถมาเรียนรู้แล้วก็มา ศึกษาดูงานแห่งนี้ด้วยนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะติดต่อมาขอดูงาน หรือว่ามาฝึกอบรมนะครับ ก็ติดต่อที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะครับ ทางกลุ่มบ้านชาวนานะครับ ที่ให้การต้อนรับและก็อำนวยความสะดวกให้ความรู้กับพวกเรานะครับ และก็เนื่องในโอกาสที่ท่านดร.ประพีเกิดเพิ่มพูนนะครับ ท่านผู้ตรวจราชการ มาตรวจเยี่ยมในครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ
โอเมก้า3โอเมก้า6โอเมก้า9ไม่ต้องทานปลาน้ำลึก
ได้โอเมก้านะ
แล้วนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยบอกว่าไม่ทาน
ต่อไปทำยังไงให้มันอร่อยใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนี้มีคนกินข้าว
แบบไหนให้อร่อย <laughs>